ผมสวัสดีครับ เจอกันอีก EP ต่อมานะครับนี่ครับ ผมจะให้มาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ คืออาชีพพ่อค้าแม่ขายนะครับ ตามคลองถมต่างๆ ตามที่มีตลาดนัดนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์บ่มีวันหยุดครับหยุดบ่ได้ครับ เพราะว่าเงินมันเยอะเห็นไหมครับ เงินมันเยอะทำไมเงินเยอะครับ มารอติดตามนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะว่าเงินเยอะไม่เยอะนะครับ แกมีรถนี่คันที่หนึ่งนะครับนี่ครับ คันที่หนึ่งนะครับ คันที่หนึ่งแพลนไปสู่คันที่สองนะครับ คันนี้เอาไว้ทำงานนะครับ คันนี้เอาไว้เที่ยวนี่ครับ คันนี้เอาไว้เที่ยวนะครับนี่เอาไว้เที่ยวนะครับ เอาไว้เที่ยว มาดูนะครับว่าแกขายอะไรบ้างนะครับนี่ครับ แกไปรับซื้อผักมาจากแหล่งที่ถูกนะครับ เนื่องจากชาวบ้านแน่คนที่ปลูกเองแน่สองจากอำเภอใหญ่ๆนะครับ หรือจากโคราชลังเทือนะครับ ที่มันบ่มีผักนะครับนี่ครับนี่ครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ มีข่า มีขิง มีกระชายนะครับนี่ครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ แล้วก็กระหล่ำดอกนี่ครับนี่ครับ มีพริกมะเขือต่างๆ สารพัดที่เราจะขายครับ ถุงละ20 บาทนะครับอย่าบอกใครนะวันหนึ่งเกือบเป็นหมื่น บางทีก็หมื่นขึ้นนะครับหมื่นขึ้นนะครับ มาถามเถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่วันนี้ไปขายไหนครับ
ขายชุมพลบุรี
อ๋อวันนี้ชุมพลบุรี ยิ่งใกล้ปีใหม่นะครับเนาะยิ่งขายดีครับ ยิ่งใกล้ปีใหม่ยิ่งขายดีนะครับ เพราะว่าคนเขาจะมาจากที่ทำงานจากกรุงเทพนะครับ ก็ซื้อวัตถุดิบนะครับ ซื้อผักซื้อหญ้าไปให้พี่น้องเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบกินแหละครับนี่นี่ครับถุงละ20 บาทนี่ครับเป็นกำลังเห็ดอยู่ครับนี่นี่เราก็นี่ครับ แตงกวานะครับนี่แตงกวาเพิ่นก็ซื้อมาเป็นถุง แล้วเพิ่นก็มาแบ่งออกนะครับถุงละ20 บาท เพื่อการซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนี่ครับ แตงกวานะครับนี่ แล้วก็มะเขือนะครับนี่มะเขือขาวมะเขือม่วงนี่ครับนี่ค่อยมานั่งแบ่งครับ นี่พริกเขียวพริกแดง ฟักทองมะอึจังซี่แม่นี่นี่พริกหยวกนี่ครับนี่พริกหยวกใครที่ไม่ชอบเผ็ดนะครับ เอาพริกหยวกไปเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มหรือเอาไปผัดก็ได้ครับ หรือเอาไปทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่เผ็ดนะครับ คนที่ไม่เผ็ด บางคนก็เอาพริกหยวกผสมกับพริกแดงกับพริกเขียวตำน้ำพริกเยอะๆแล้วมันไม่เผ็ดครับ ใส่มะเขือเทศนิดนึงนะครับ นี่ครับมะเขือพวงนะครับ นี่มะเขือพวงมะเขือแข้งบ้านเฮานี่ครับมะเขือแข้งอันนี้ก็ข่านะครับ อันนี้ใบโหระพานะครับ ใบโหระพาเอาไว้ใส่แกงใส่ลาบกินกับขนมเส้นกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บเป็นตะนายครับนี่ครับนี่ผักบุ้งอีกเยอะครับ ผักบุ้งอันนี้ก็ผักชีจีนนะครับ อันนี้หอม อันนี้เจนี่นี่นี่เจมาหอดเจแล้วนี่ครับ เจ้มื้อนี้ไปขายเทกับเจ้
ตลาดนัดชุมพลบุรีจ้า
โอ้ยได้เงินก็เอามายืมในเด้อ
จ้าบ่ยากดอกน้อง
ช่วงนี้ขายได้มือละเท่าไหร่ครับ ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ยินบ่
สูงอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้ผักมันก็หลายแหน่
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ก็บ่ได้เท่าที่ควรดอก
ออกจาก แต่ก็หลักห้าหลักหกเนาะ
จ้าประมาณนั้นแหละ
เห็นไหมครับหลักห้าหลักหกนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับไล่นิ้วไล่มือนะครับ หลักห้าหลักหกคืออะไรกี่บาทนะครับ นี่ครับ ขายมาโดนแล้วบ่ครับ
ขายมา10 ปีแล้วจ้า10 กว่าปีแล้ว
เป็นชีวิตที่อิสระนะครับเนาะ
เป็นอาชีพที่สุจริตและก็อิสระจ้า
นั่น บ่ต้องไปเดือดร้อนผู้ใดนะครับ
ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ
เราซื้อมาในรา
หอมสวยๆจ้าหอมสวยๆมื้อนี้
นั่นที่สวย นั่นสวย
สวยๆงามๆเลยค่ะ <laughs>
เราซื้อมาในราคาแพงแต่เราก็ มาขายแบ่งขายถุงละ10 20เนาะ
จ้า
เพื่อการที่มันจะขายง่ายคงไม่มีใครไปซื้อเป็นถุงเอาไปทำกับข้าวกินหรอกครับเขาก็ซื้อ5 บาท10 บาทแค่นั้นแหละครับ
ซื้อปลีกเฮาก็ขายซื้อส่งเฮาก็ขายจ้า
โอ้ซื้อปลีกก็ขายซื้อส่งก็ขาย
จ้า
ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าเยอะป่ะครับไปขาย
หลายหลายมากเลยจ้าผักบ้านกำลังออก
อ๋อผักบานกำลังออก
ผักบ้านออกผักกาดกะหล่ำกวางตุ้งคะน้าบ้านเฮานี่เอาไปขายหลาย
หน้าหนาวผักมันออกเยอะนะครับเนาะ อ๋อ หน้าหนาวผักมันหน้าหนาวทำไมผักยังออกหลายครับหน้าหนาว
หน้าหนาวออกทุกอย่างเพราะว่าเฮ็ดง่าย
อ๋อ ที่
จ้า
หน้าหนาวให้ผักง่ายบ่
ผักกาดกะหล่ำต้นหอมผักชีนี่แหละค่ะสวยๆนี่
นะครับจำไว้นะครับหน้าหนาวผักออกเยอะเพราะมันทำง่ายนะครับเพราะมันไม่ร้อนเนาะ
จ้า มันไม่ร้อนมันทำง่าย
ผักบ่ตาย อันมื้อนี้ซื้อมาถุง
แต่ว่า
อันผักหอมมันสิซื้อมาถุงจักบาทครับ
ซื้อมาอยู่ในละราคาประมาณ60 บาทจ้ะโลนึง 60 70จ้ะ
โอ้60 บาท มาแบ่งขายก็ได้ประมาณ300 400ประมาณนั้นแหละครับอันนี้ความจริงครับอันนี้ความจริงแต่มันก็มีความเสี่ยงนำนะครับเนาะความเสี่ยงคือขายบ่หมดมันเน่าเนาะครับเนาะ
จ้า
เห็นบ่เนี่ย คือบ่แม่นว่าเพิ่นได้กำไรหลายนะครับซื้อมา60มาแบ่งขาย3 400ถามว่ามันขายหมดบ่แค่นั้นแหละบางเทื่อมันก็หมดบางเทื่อมันก็บ่หมดความเสี่ยงก็คือเน่าทิ้งนี่นะครับเพราะตรงนี้ความเสี่ยงนำครับ
จ้าเสี่ยงทุกอย่างเฮ็ดอิหยังก็ต้องลองผิดลองถูกจ้ะ
ครับ แม่นครับ ลองผิดลองถูก แล้วคิดจังไดครับจึงมาขายแบบนี้ครับเริ่มต้นครับผม
มันเป็นงานที่แบบว่าเลือกแล้วเหมือนกับการขายของก็ไปเบิ่งไปตรวจดูแล้วแม่นบ่จ้ะในตลาดเราเนาะ
ครับ ครับ
อาชีพอื่นมันก็นั่งเฝ้าอะนั่งเฝ้าร้านแหมจ้ะ แต่อาชีพขายผักนี่มันเป็นแบบเราหยิบจับขายอยู่ตลอดเวลา
เช่นพวกค้าขายน้ำบานหรือพวกเก๊กนี่เพิ่นก็ต้องนั่งเฝ้าตลาดแม่นบ่ครับเพิ่นไม่ได้ไปเที่ยวไหนตื่นมาก็ต้องเก็บของเขามานั่งเฝ้าร้านค่ำมาก็เก็บของเก็บไว้คืนมื้ออื่นเช้าเก็บของออกขายเนี่ยคือมันอยู่กับที่ไม่ได้เที่ยวแต่อันขายแบบซี่ตามตลาดนัดตามคลองถมมันไปทุกที่ทุกหม่องที่เฮาบ่เคยเห็นแม่นบ่ครับ
จ้า จ้า
เห็นบ่ครับนะ
ถึงมันสิลำบากแหน่ร้อนแหน่ฝนตกแหน่แต่มันก็เป็นแบบ จั่งใดล่ะเป็นแบบสู้ๆทนๆแหน่ค่ะอาชีพของเราเนาะ
อืม ครับ เห็นไหมครับ มันเป็นอาชีพที่ได้เที่ยวนำครับ ไปพ้อผู้คนมากมายเนาะ
แม่น
ไปพบ ไปเพื่อน ไปพบ
เจอลูกค้าหลายๆ คน หลายๆ อย่าง หลายๆ แบบ
หลายๆ ความรู้สึก
จ้า
เพื่อนร่วมอาชีพก็เยอะแม่นบ่ครับ
แม่นจ้า
ลูกค้า
อยากกินหยังก็ได้กิน อยากซื้อหยังก็ได้ซื้อค่ะ การขายของ การซื้อขายค่ะ
แต่มันก็มีความเสี่ยงหน้าแหล่หน้าดำหน่อยหนึ่งเนาะเพราะมันตากแดดนะครับ
จ้า
<laughs> ตากแดด
ต้องใส่ครีมหลายๆ ค่ะ
ครีมกันแดดเอา
ใส่ฟิลเตอร์หลายๆ
เออ
จ้ะ
เราว่าครีมก็จำเป็น ฟิลเตอร์ก็จำเป็น ปานนั้นเราว่าแอป เวลาลงโพสต์ปานนั้นว่า เออ ใส่แอปเอาแล้ว เราว่าบ่ต้องไปซื้อครีมกันแดดยากปานนั้น ใส่ฟิลเตอร์เอาแล้วว่า <laughs> เวลาโพสต์ <laughs> คือผมนั่นแหละครับ สไตล์เดียวกันครับ
อยากสวยส่ำใดก็ใส่เอาจ้ะ
จะเป็นนางฟ้าบ่ เทวดาว่าใส่แอปเอาติ จากเฒ่ากลายเป็นวัยรุ่นก็ได้เนาะแอป แต่ส่ำใดเพิ่นว่าเล่า เคล็ดลับเล่านะ ใส่แอปเอาแล้วว่า <laughs> บอกให้อันครูดวงมันใส่แอปเนี่ย งานถ่ายแต่ภาพสดหน้าแหล่หน้าดำอยู่ <laughs> ดวงมึงคือบ่ใส่แอปเนี่ย กูลืมไปนะว่า
บอกเพิ่นหลายเทื่ออยู่
มึงเห็นอันทันก็จะปูไปอันดวง มึงเห็นหน้าเฟซอย่างกูไม่ใส่แอปมาเด่นดอกบอก <laughs> กูลืมมีสูกันนะว่า นี่ครับ
ได้ยินข่าวว่าลาวไข้ตกนี่
เต้ โอ้ ลาวบ่ได้ไปสอนบ่มื้อนี้
ลาวแค่น่ะเสือว่าลาวนอน
โอ้
ไข้อยู่ เบิ่งแน่จ้า ผักหอมแหม
ผักงามๆ ครับ
จังได๋มางามอุบาทว์อุเบียแถมนี้
เฮ้ย นี่บ่ครับ 60 บาท
จ้า
โอ้ สวยนะครับ ผักสวย จากไสครับนี่ผักนี่
จากขอนแก่นค่ะ
โคราชบ่ โอ้ ผักจากขอนแก่น
โคราช โคราชมั้ง
โคราชกับขอนแก่นสองอย่างนี่แหละครับ นี่ครับ จ้ะ ผักที่สวยครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งผักอีกด้วยครับ เด้อ มานี่ ให้เจ้เพิ่น
ขอบคุณมากๆ
มัดไป
ค่ะ ที่มาถ่ายทำ
ครับผม ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งผักเจ้เพิ่นอีกนะครับ ขอบคุณเจ้นะครับ เด้อ
จ้า
ครับผม
ยินดีนะคะ ที่มาชม
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักอิหยังก็ ใบ มันชื่อหยังก็
ใบยี่หร่า
ยี่หร่าเห็นบ่ ยี่หร่าใบเลื่อย
ใบเลื่อย
ผัก หอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ ผักชีฝรั่งบ่
แม่นมั้ง
แม่นแม่นเนาะ ตาสืบ ใช่ผักชีฝรั่งไหมคนไทยเรียก นี่ครับ มีหลายชื่อครับ ทั้งลาวทั้งไทย เดี๋ยวผมก็เอิ้นบ่ถืก
ผักชีผักงาม
นี่ครับ ผักชีครับ โอ้ย สวยครับ สวยแน่นะครับ
ผักหน้าหนาวสวยน่ากินนะจ๊ะ
สวยงามมาก
โอเค
นะครับ นี่ครับ เจ้เราก็มาแบ่งนี่ครับ ได้ผักออกมานะครับ เราก็มาแบ่งใส่กล่องโฟมนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ นี่ครับ
มีหลายอย่างค่ะ
มีหลายอย่างมากครับ นี่มาครับ นะครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ เราก็มาแบ่งเป็นแพ็กเกจนะครับ เอาแครอทใส่ ข้าวโพดอ่อนใส่แน่ มะฮอกกานีแน่ แล้วก็กะหล่ำดอกแน่ กะหล่ำสารพัดครับ อันจักบาทครับเจ้นี่
30 จ้า
อ๋อ อันนี้ 30 บาทนี่ครับ คุณไม่ต้องไปทำยาก เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วครับ แบบสำเร็จรูป แพ็กเกจแบบสำเร็จรูปนะครับ เอาไปผัด เอาไปคั่ว ไปทอดเลยครับนี่ 30 บาทนะครับ สนใจนะครับ
ราดหน้าผัดซีอิ๊วอร่อย
ราดหน้าผัดซีอิ๊วนะครับผมนะครับ ถ้าใครอยากมาซื้อนะครับ เจ๊ปุ๊นะครับ ตามคลองถมตลาดนัดถามหาเลยครับ เจ๊ปุ๊ตาสืบนะครับ เจ๊ปุ๊เฮียสืบนะครับ ถามหาเลยแม่ค้าผักสดนะครับเด้อ ทุกคลองถมนะครับ บริเวณของจังหวัด Buriram สุรินทร์นะครับ เราจะไปทุกที่นะครับ คลองถมนะครับผม เราก็มาดูนะครับ เห็ดเข็มทองนะครับผม นี่ครับ เห็ดเข็มทองนี่ครับ มีทุกอย่างเลยครับนี่ เห็ดเข็มทองเนี่ยครับ นี่ ถุงจักบาทครับ เห็ดเข็มทอง
20 จ้า
นี่ เข็มทองก็ 20 บาทเนี่ยครับ
สามแพ็ค 50
อ๋อ 20 สามแพ็ค 50 นี่ครับ นี่ครับ มากมายนะครับพี่ อันที่กับอันพริกไทยสดนะครับ เอาไปผัดขี้มงขี้เมา ไปผัดเผ็ดนะครับ พริกไทยสดนะครับ แล้วก็นะครับ นี่ครับ นี่พริกนี่ครับ แบบสีนะครับ เอาไปเครื่องแกงผัดเผ็ดนะครับ นี่เครื่องแกงผัดเผ็ด นี่ก็ 20 เนาะ
จ้า
นี่ครับ มีทุกอย่างนะครับ เราขายทุกอย่าง ขายไปเจาะไปแจเป็นหมดไหม ที่เห็ดไหมครับ เห็ดจะมีทุกแบบเลยครับ อันนี้เห็ดชิมาจิขาวนะครับ โอ้ย โคตรง่ายครับว่าเห็ดชิมาจิขาวเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วผมสิคนในเบิ้งครับ นี่ครับ บักถั่วรันเตานะครับ ถั่วแปบ ถั่วรันเตาก็มีนะครับ นี่ ยังทันได้แบ่งขายนะครับ นะครับ ฟักแฟงนะครับ เครื่องตะไคร้ เครื่องหอมก็มีหมดนะ รอแบ่งนะครับ เครื่องแกงนะครับ คุณนะครับ คุณซอยกันแบ่งนะครับ เฮียลาวก็แบ่งนี่ครับ กำลังนั่งแบ่ง เจ๊ลาวก็นั่งแบ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ
ช่วยกันทำค่ะ
ช่วยกันทำเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาติดตามนะครับ ผมจะพาไปดูการสร้างอาชีพธุรกิจหลายๆอย่างครับ ว่าสร้างแบบใด ใครที่สนใจทำตามนะครับ ก็สามารถแท็กเข้ามาถามคอมเมนต์มาได้ว่าทำแบบไหนอะไรนะครับ นะครับ สุดท้ายนะครับ นั่นคือกะหล่ำนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ กะหล่ำกับผักกาดขาวยังไม่แบ่งนะครับ ต้องตัดส่วนที่ไม่สวยงามทิ้งนะครับ เอาส่วนที่เขาสวยๆไปขายนะครับผม นี่ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดไลค์ ถ้าถูกใจนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โฮมี่จุงกระจุงกะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย